วิธีการใช้ชุดตรวจแอนติเจน Rapid Test ยี่ห้อไบแคร์ วิธีการตรวจทำได้ 3 วิธี วิธีที่ 1 คือแบบ Nasal Swab ให้นำไม้เก็บตัวอย่างแยงเข้าไปในโพรงจมูกแยงให้ลึก 2 เซนติเมตร จากนั้นหมุนข้างละ 3-5 ครั้ง หรือ 15 วินาที ทำทั้งสองข้างในลักษณะเดียวกัน วิธีการตรวจแบบที่ 2 คือแบบ Nasopharyngeal Swab วิธีการคือนำไม้ swab แยงเข้าไปตามแนวจมูก หลังจากนั้นให้จับไม้ swab ให้ขนานกับพื้น และแยงเข้าไปลึกจนกว่าจะชนส่วนหลังของโพรงจมูก จากนั้นหมุนไม้ swab 3-5 ครั้ง โดยทำแค่ข้างเดียว วิธีการตรวจแบบที่ 3 คือแบบ Throat Swab วิธีการคือนำไม้ swab แยงเข้าไปที่ช่องปาก โดยเก็บตัวอย่างบริเวณต่อมทอนซิลทั้งสองข้าง